นี่นะครับเราก็จะมาทดลองการโยนดูเลยนะครับ
เริ่ม สามเริ่ม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมทำการลงคลิปไปนะครับก็มีหลายๆท่านคอมเมนต์มานะครับว่า สอนวิธีการทำหน่อยนะครับ ก็คือเราจะทำประทัดนะครับจะไล่นกหรือ เอาไว้โยนเทศกาลปีใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ โดยที่เราใช้หัวเทียนรถนะครับเป็นหัวเทียนเก่า นะครับก็ วิธีนี้ก็ง่ายกว่าวิธี ก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าเราจะไม่ใช้ผ้านะครับอุปกรณ์เราก็จะมี หัวเทียนรถนะครับ ถุงพลาสติกครับ แล้วก็เป็นหนังยางนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือ นี่ครับเป็นแก๊ปนะครับที่ เด็กๆเอาไว้ใส่ปืนของเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ แรกนะครับเราก็จะทำการใช้ ยางครับรัดไปที่ นี่นะครับก็ ใช้ยางรัดไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับรัดให้ติดกับ ตัว หัวเทียนรถเรานะครับ ที่เราใส่ ถุงพลาสติกเพราะอะไรครับก็คือเอาไว้ถ่วงครับเวลาเราโยนขึ้นไปนะครับเวลาตกลงมา เขาจะได้หัวเขาจะได้ปักลงแบบนี้นะครับ ครับแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ใช้ยางรัดเลยนะครับไม่ต้อง มีพิธีรีตองอะไรมาก นะครับก็รัด สองเส้นสามเส้นก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับเราก็ใช้ยางนะครับรัด ไปที่หัวเทียนรถเรียบร้อยนะครับ ส่วนถุงนะครับเราก็จะเจาะรูนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขา ถ่วง น้ำหนักนะครับมากเกินไปครับเราก็จะเจาะรูตรงก้นถุงนะครับ นี่นะครับก็เรียบร้อยครับก็เจาะที่ก้นถุงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะ ใช้กรรไกรตัดนะครับตัดออกทีละ นัดนะครับ แบบนี้นะครับ อย่าใส่ไปทั้งวงนะครับเพราะว่า เวลาเราโยนแล้วสั่นสะเทือนนะครับ ดินที่อยู่ข้างในนะครับก็จะหลุดออกมาครับก็เราก็จะโยนได้แค่ครั้งเดียวนะครับ นี่ครับวิธีการใส่นะครับ เราก็จะเอาแก๊ปมานะครับใส่ ไปที่ปลายตรงหัวเทียนเรานี่นะครับ นี่ครับก็ใส่แค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองโยนกันเลยนะครับ นี่นะครับเราใช้หัวเทียนใหญ่นะครับก็ดีอย่างหนึ่งคือคือเราไม่ต้องไปโยนสูงนะครับคอยดูนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาทดลองการโยนดูเลยนะครับ
เริ่ม สามเริ่ม
นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ